เราอยู่กับเกม Stickman Epic ทู ว้าว Stickman Epic ทู นะครับผม คือตอนแรกเขาน่าจะให้เราสร้างตัวละครก่อนนะ โอ้มันแย่อะ ผมว่ามันค่อยจะแบบเบื่อมากเลย ไม่ได้ ในผมจะสร้างตัวละครของผมให้ดูดีมากที่สุดเท่า ที่จะทำได้นะ อืม ไม่ได้ เกมนี้ชื่อ Stickman Epic ทู นะ ผมผมพูดไปแล้วนี่หว่า ทำไมตัวมันแบบเบื่อมากเลย ผมจะพยายามวาดให้มันดูดีมากที่สุด ไอ้นี่แปลกอะ เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ โอ้ สวัสดี คือเขาเหมือนจะเหงานะ My name is เอ่อ N I N ไม่มีนายสายฟรีนายสายฟรี มันผมถูกใจสิ่งนี้ มันมีความว่านายสายฟรีด้วยทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่า โคตรเท่ มันตัวบ้าเลยวะเนี่ยเด้อ มันนี่ก็ว้าวพวกเขาไปกันเถอะ คือเขาแบบเหมือนแบบสงสัยว่าไอ้นั่นมันคืออะไร เก็บมาขึ้นมาสิถ้าอยากรู้นะคะ โอ้มันคืออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะเก็บไปแล้วเนี่ย เก็บสิวะเพื่อน อ๋อเขาจะให้เราสร้างเพื่อนตัวละครอีกหนึ่งตัวนะ ผมจะสร้างเขา เป็น ไอ้ม่วงแล้วกัน ผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้ม่วงนะ ม่วงนะไม่ใช่ง่วง เอ่ออันนี้ก็ Nice ก็แล้วกัน ผมจะตั้งชื่อเขาว่า Nice Nice โอ้วันนี้เพื่อน เสียงเพลงกวนมากเลย สมจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ <laughs> ทำไมเกมนี้มันสมจริงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วนะ คือแบบมันตัวเล็กเกินไปอ่ะ Let's go ตัวบ้าเลยไม่ได้เลยเอ้ยได้ไปไหนเอ้ยได้เกลียดได้ไปได้ได้ เพื่อนเราจะทิ้งไม่ได้แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปตามเพื่อนของเรานะเราจะทำสำรวจก่อน คือน้ำยาสีม่วง ผมจะเดินไปที่หนังสือนะ จิ้ว เออเออสักครู่นะ โอเค มาต่อกันเลย Stickman Epic สอง ภาคสอง Continue ต่อเลยครับพี่น้อง ผมตั้งชื่อตัวเองว่า ไอ้กลางก็แล้วกัน จริงๆมันชื่อนายนะ อันนี้รู้สึกก็จะเป็นดินสอใบไม้นะครับทุกคน ฉันมีพลังแห่งการสร้างใบไม้ทุกคนดูนะ หลอดที่ นี่เนี่ย อืม เหมือนว่า นี่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เขียนตรงนี้ แล้วก็อันนี้ต่อ จากนั้นก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ ผมทำเป็นแบบนักวาดรูปอันดับหนึ่งของโลกไปเนี่ย เออแล้ว ก็ เย้ธรรมชาติสีเขียว ไอ้แมลงสาบฉันจะเหยียบแกค่อยๆดูอ้าอ้าตัวอะไร <laughs> แมลงสาบติดบักโคตรน่ากลัว ผมเคยเจอแมลงสาบกลางปีกใส่ผมเลยนะโคตรหลอน อืมเหมือนจะเป็นหมู่บ้านพังๆนะ ตายแน่เลยตู เฮ้ยทุกคนทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่า มีตัวอะไรเหลืองๆถือกุญแจสีทองอยู่อะ ทุกคนเห็นกันไหม ผมใช้วิธีเนียน ผมคือ ไอ จี ไอ จงรับพลังของต้นไม้ไปซะ ผมขอยังไม่เก็บก็แล้วกันนะเพราะมันนี้มันแก้เพิ่มเลือดเฉยๆเออ ฮะ เขาบอกว่าไฮนะครับ ไอ้นี่คือสองมิติ อาหารโดนสัตว์ประหลาดทำลายบ้านแล้วก็เผากุญแจแล้วก็ทำลายทุกอย่างเผา ประยุทธ์เอ่ออ้วกใส่สวนทิ้งดาบลงแม่น้ำเผาภูเขาเอาหินปิดปากถ้ำทำลายบ้านเมืองประชาชน อันนี้เขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ภาษาบ้าอะไรวะ อันนี้ก็จะเป็น part หนึ่งนะ เฮ้ย shut up shut up เพื่อนนายไม่มีสิทธิ์สวัสดีดู ฮ่าฮ่าเพื่อน bye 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 เพื่อนนายไม่มีสิทธิ์ ผมจะกวนประสาทมันนะ <laughs> มันตายอัตโนมัติวิว epic มากๆเลย โอเค เอออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลุงประมงนะ เอาแม่ครัวไปอยู่ใจกลางกันตรงนั้นเหรอลูก อันนี้ก็รู้สึกจะเป็น farmer นะ อ๋อ อันนี้คือเขาจะให้เราปลูกต้นไม้เหรอ เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันบอกว่า อือหือ อันนี้ต้นไม้ <laughs> มันต้นไม้ <laughs> ใบมีนิดเดียว ใบมีนิดเดียว มหาศจรรย์ Amazing Jingle Bell มาก เอ้ยเดี๋ยวนะ เออยิ่งใหญ่มันจะยิ่งเพิ่มแสงยานุภาพ เพราะฉะนั้นผมจะเอาที่มันใหญ่โตโมโหบ้านแตกเลย เนี่ยต้นไม้ตามธรรมชาติของเด็กๆหลายคนที่เคยวาดเอาไว้ เฮ้อ อะไรอีกวะ โอ้โห น้ำหมึกหายไปครึ่งแถบ เออวันดีไอ้แก มาดีแบบมึงฮ่าฮ่าฮ่าแกจงเจอพลังแห่งต้นไม้ซะฮ่าฮ่า แกคิดว่าแกทำได้ดีมากกว่าฉันเหรอ นายแน่จริงนายก็มาตรงนี้สิ ผมว่ามันตายแน่เลยโดนต้นไม้พลังแห่งต้นไม้ เห็นไหม ตายง่ายจะตาย เงี้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเคยเจไหม โอเค อู้หัวใจเพิ่มว้าว โอเคเขาบอกว่ามันจะมีหัวใจเพิ่มนะ ฮะเดี๋ยวนะแมลงสาบผู้น่าสงสาร เอาหายไป แมลงสาบมีพลังแห่งเนตรวงแหวน มหัศจรรย์จังเลย เงบ Stickman Epic ทู Epic มากเลยเนาะ ชอบเสียงกระดูกหักเกรกมาก โอเค ผมสงสัยว่าผมต้องไปไหนต่อ ผมจะเดินวนไปมั่วๆ เพราะเกมนี้ผมไม่เคยเล่นผ่านสักครั้งเลย ทำอะไรต่อวะ ทำอะไรต่อผมไม่รู้ ทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อนี่ เอ้ยจะไปเข้าไปน้ำหมึกทำไมหรือลูก อันนี้ต้องใช้กุญแจ อี ผมจะเดินไปเลยมั่วๆเลยนะ ปีเตอร์ อืมผมรู้สึกว่าจะต้องมีที่ขุดใช่ปะ ผมว่านะมันต้องมีที่ขุดแน่ๆเลย แทลินิสอะไรสักอย่าง thank you thank you หมดเลย ไม่มีอะไรแล้วเหรอทุกคน เกมนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ อืม ทำไมผมยิ่งเล่นยิ่งไม่รู้เรื่องวะทุกคน อ๋อ มันต้องมาจากตรงนี้ อือ ผมเห็นอะไร ทุกคนเห็นไหมอ๋อมันเป็นลูกจิ๊กซอว์แล้วก็เป็นลูกตัวกลมๆ ผมจะเรียกมันว่านอนอ้วนนะ นอนอ้วน โอเค Stickman Epic ทู เออ ฮะโอ้ ตาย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 อ่ะ ทำไมแบบนี้อ่ะ ไง คืออะไรอ่ะ ผมงง ใช่ที่ขุดปะทุกคน โอ้ต้องใช่แน่ๆอ่ะ นั่นไง อืมผมขอเปลี่ยนตัวละครก่อน ดูแย่มากเลยอะตัวละครอันเนี้ย ผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้ Nice เหมือนเดิมนะ ไอเนี่ยมันเป็นพวกรักต้นไม้นะ ไม่ใช่รักต้นไม้แบบไม่ใช่รักขโมยนะแบบเป็นพวกชอบต้นไม้แต่มันโดนพวกไม่ดีครอบงำนั่นแหละ โอเค อะไรต่อ โอเค มันเชื่อมกันโดยไม่มีกะ
Wait, who are you? Who am I? Wait, who are you? Oh, wait, what? Where are we?
อะไรอีกวะเนี่ย Shut up เออเอาจริงดิอ่านั่นไงมันต้องให้โหลด ฮ่าฮ่าฉันไม่โหลดแกหรอกขอโทษทีนะเพื่อนฮ่าฮ่าเกมจะดีจะแค่ไหนก็ไม่โหลด ยกเว้นจะมีเพื่อนเล่นแต่ในความเป็นจริงก็ไม่มีสักคนเราเล่นเราเล่นก็มีอยู่แค่สองสามคนนั่นแหละ โอเคสตาร์ท กดต่อเลย chapter สอง โอเค อุ้มคือดินสอแหละ ดินสัวมันคือดินสัวเจ้าสัวเจ้าสัว อ๋อ อืมผมจะว่าที่ขุดไม่ใช่ของผม ไม่ได้ขุดที่ดูดีมากๆเลยนะทุกคน สามารถวาดตามได้ดังนี้ ไม่ไม่มันต้องประมาณกลางๆ แป๊บนึงนะครับ โอเค มา เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยช่างมันเถอะ เพราะว่าผมจะ สร้าง pickaxe เฮเด เอาอันนี้ก็แล้วกันแล้วก็ ค่อยดีขึ้นหน่อย ผมจะทำการโอเคมา ขุดแบบสวารุดู เย้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไร อืม อ่ามันต้องการที่ขุดมั้งอะ แต่ผมไม่มีที่ขุดให้มันอะดิอ้าวอ้าว คืออะไรทุกคน มีป้ายประกาศจับเราด้วยเหรอ อันนี้เป็นสถานที่ขุดเหรอ คืออะไรมันกดได้ด้วย ก็ได้นี่หว่า ฮ่าฮ่าแกไม่มีสิทธิ์เพื่อนนายลองเข้ามาดูสิ อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกหุกน้อนสีนะ ผมก็เรียกมันว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน มานี่มานี่มานี่ ตืดตืด ผมยังไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นผมจะขึ้นไปข้างบนก่อน ผมยังไม่ให้ที่ขุดมันหรอก แต่ผมจะลอง หาเอาที่ขุดใหม่นะ ผมจะทำที่ขุดระดับสุดยอดให้ดู อืม แล้วก็ เอามันไป ทีนี้ก็ใช้ที่ขุดของผมบ้างละ อ้าวอันนี้ก็ขุดได้นี่หว่า โอ้โห นอนสี เราขุดคนเดียวมันถล่มได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมจะได้สีปลดล็อก อ่า thank you thank you ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจ๋งหมดเลย ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ อีเนี่ย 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 ปลูกต้นไม้ไปเอาคือเอาต้นไม้ไม่โดนอีก เย่ได้แล้ว ผมว่าทำไมก้อนหินอันนั้นมันรูปทรงแปลกๆอะทุกคน อ๋อ ฟันเฟือง อ๋อเนี่ยเงินเดินฟันเฟืองนะเออมึงไงต้องไปหาพวกอันนี้มานี่พวกนั้นมานะ เพื่อทำให้หินสีทำมันนั้นกลายเป็นหินที่สามารถขุดได้ อันนี้ก็นั่นแหละ อันนี้เขาบอกว่าต้องการแหล่งน้ำเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับลุง โอ้ จิ๊กซอว์ อุ้ยไม่ได้เลย ผมจะไม่เล่น chapter ที่สองนะ ยังยังไม่เล่น chapter ที่สามดิเออ ปลูกต้นไม้ให้มันสดใสไปโลกไตระเบิด อันนี้ไง อันนี้มันอันแรก อ้าวเฮ้ยได้เป็นปกติเฉยเลยเอาต้นไม้แนวนอนก็ทำได้เหรอ อันนี้ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆ ได้ปะไม่ได้ Minecraft ผมตัดไปตอนที่เจอครบสี่อันเลยนะ โอเค มันบอกว่า good job นะ follow me ตามฉันมานะ อันนี้คือเขาจะไปทำบ้านอะไรกันนะ ไอ้นี่มันปรุงกัญชาหรือเพื่อนทำอะไรนี่ Let's go ไปกันเถอะ อ้าวไปไปดิ ไปดิ อันนี้เนี่ยโชว์โชว์ยาความสามารถพิเศษของนายให้ดูหน่อยสิ ผมจะเรียกมันว่าไอน์สไตน์ก็แล้วกัน เพราะมันโคตรฉลาดเลย นี่ไง นี่ไง คลิปแรกก็ยี่สิบนาทีเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ยเคลียร์ทาง ผมเห็นตัวอะไรม่วงๆอ้าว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  โคตรน่ากลัว เอ้ย นายคิดว่านายจะทำอะไรฉันได้เหรอ ไอ้นี่ ไอ้หยุดหยุด ผมว่า ซาวาลูโดซาวาลูโดซาวาลูโดอ้าวอ้าวอ้าว ฮึบ ฮึบฮึบ มันโดนต้นไม้มันตายปะ ผมว่ามันไม่ตายเพราะฉะนั้นเราจะไปช่วยชีวิตเออเออ เอ้ยแกคิดว่าแกเก่งกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ ผมผมว่าไอ้นั่นมันต้องไม่มีอะไรดีแน่ ทำอะไรอ่ะเพื่อนเป่าอากาศเหรอ <laughs> มันตายตายโคตรอนาถเลย เย้ ได้หัวใจแล้ว อ้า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  อูเงอูเงมันตอกไม่ได้ น้อยเนี่ยแกทำฉัน สมน่ะ สวัสดีจ้า อ่า แกตามฉันมาสิ จงเจอพลังแห่งต้นไม้ไปซะ ฮึบฉันคือดรีมนี่ โอเค เป็นว่าขอตัดจบเพียงแค่นี้ดีกว่า แต่คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ลงหรอก เดี๋ยวค่อยลงวันอื่น อ่าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวค่อยต่อกัน อี พี สองนะ บ๊ายบาย